เวลาถูกชาวต่างชาติทักว่าหนีห่าว จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเหยียดเสมอไปค่ะ อาจจะหมายถึงไม่มีมารยาทล้อเลียน กวน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบริบทค่ะว่าคนที่พูดเนี่ยรูปลักษณ์เขาอะเป็นคนเอเชียหรือเปล่า ซึ่งส่วนมากไม่ใช่ และสถานที่เกิดเหตุ ถ้าเขาทักว่าหนีห่าวนะคะ ในประเทศหรือว่าชุมชนที่ใช้ภาษาจีนเป็นหลัก อันนี้แปลว่าเขาไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงค่ะ ส่วนความรู้สึกของแต่ละคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรนี่ ก็แค่ภาษาหนึ่งมันก็แค่คำทักทายเฉยๆ แต่สำหรับนุชนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวเวลาที่เราเจอแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าแบบมันน่ารำคาญอะแต่คุณพ่อบ้านของดิฉันค่ะ เขาโกรธ จริงๆคำว่าหนีห่าวอะมันก็คือภาษาหนึ่งเป็นคำทักทายของภาษาหนึ่งแล้วมันกลายเป็นคำเหยียดอะได้ยังไง
เรื่องเหยียดเนี่ยมันก็อยู่ที่บริบทแหละคือถ้าบางคนจะเถียงก็คือเล่นเป็นคำมาแหละว่าเออหนีห่าวมันก็บอกว่าสวัสดี
อ่า
ภาษาจีนแต่การที่เอามาใช้ในบริบทที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ดูจาก
อ่า
intention ได้ไม่ยากก็พูดแล้วติดหัวเราะพูดมั่วๆซั่วๆไม่ได้อยากคุยด้วย หรือไม่ก็พยายามจะต่อด้วยภาษาจีนที่แบบมั่วๆแต่เพราะเขาว่าชิงช่องเนี่ยชัดเจนมากอันนี้ก็คือเป็นการพยายามจะเรียก
อ่า บางที
attention แต่แบบค่อนข้างไปทางเหยียดเพราะว่าเขาพูดไม่เป็นอ่ะการทักทายจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ก็ได้ถ้าอยากจะรู้จัก
เดี๋ยวเวลาที่นุชเจอคนทักหนีห่าวหรือพูดภาษาจีนมั่วใส่เนี่ยนุชจะรู้สึกรำคาญความรู้สึกนุชก็คือแบบเหมือนถูกจิกโกแซวอะนุชก็จะแกล้งทำหูดับแล้วก็ไม่สนใจเดินผ่านๆไปแต่ที่นุชสังเกตดูหลายๆครั้งอะคือคุณจะฉุนแบบรวดเร็วมากทำไมมันถึงทริกเกอร์คุณขนาดนั้น
คือถ้าคนไปเที่ยวเฉยๆจะยังไม่ค่อยรู้สึกแต่ถ้าเกิดคนเคยใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเป็นปีๆอ่ะ
เออ
มันจะรู้ว่ามันก็จะมีกลุ่มคนที่พยายามจะเหยียด ชนชาติตะวันออกอยู่
อ่า
แล้วรุนแรงมันก็มีแล้วแต่ดีกรีนะแต่ที่เจอแรงๆก็คือถึงขั้นถุยน้ำลายแบบใส่แบบพื้นข้างหน้าอะไรอย่างนี้
ประเทศที่ฉัดอยู่ตอนนั้นประเทศอะไรอะ
อยู่ที่อังกฤษ
ตอนนั้นกี่ปีอะอยู่กี่ปี
อยู่3 ปีได้
ที่อังกฤษอะเวลามีคนทักหนีห่าวแล้วเขาต้องการจะทักคุณจริงๆมีปะที่เคยเจอนะ
ถ้าที่จำได้ไม่มีอ่ะ
คือนุชก็เหมือนกันคืออย่างเช่นเวลาเหมือนเวลาที่เราสองคนไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็ ทั้งถนนเนี่ยมีเอเชียอยู่สองคน แล้วตะโกนมาว่าหนีห่าว มันก็ต้องหมายถึงเราปะ
คือพยายามเรียก attention น่ะแต่ในมุมมองค่อนข้างว่าก็ไม่รู้จะเรียกไปทำไมก็คือเหยียดนั่นแหละ
สำหรับคุณอะเอาเป็นว่ามันมี excuse ไหมเวลาที่เราเจอคนต่างชาติที่ไม่ใช่คนเอเชียเราก็ไม่ได้อยู่ในที่ที่พูดภาษาจีนด้วยแล้วเขาทักเราว่าหนีห่าวมันมีมาที่คุณรู้สึกว่าแบบแบบเนี้ยโอเคแบบไม่โกรธ
มันก็จะมีเคสว่ามันก็ต้องต่อเนื่องอ่ะอย่างเช่นแบบถ้าพูดแล้วรู้สึกว่าเรียก attention ไม่ได้เขาก็พยายามจะถามเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
หรือเปลี่ยนการทักทายเป็นแบบอื่นแต่โอเคนะก็ต้องดูบริบทด้วยว่าการเรียกแบบอื่นบางทีก็เป็นการเหยียดรองๆลงมา
อย่างแต่อย่างนุชเจออะเอาแบบที่โอเคนะก็คือมักจะเดินไปผ่านแบบเหมือนหน้าร้านค้าหรือบริเวณที่เขาขายของ อ่ะเขาก็จะทักมาหนีห่าวไม่หัน คอนนิจิวะเอาไม่หันสุดท้ายก็จะมาอันยองอาเซโยซึ่งจริงๆมันก็มีแค่3ภาษาที่เขาจะทักเราแต่อันนี้นุชรู้สึกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่ จะแซวเราหรือบูลลี่เราเขาแค่ เขาจะขายของอ่ะเขาก็พยายามเรียกเราอะแหละ
ถ้าเป็นการขายของอ่ะก็เป็นไปได้เพราะว่าเขาก็พยายามก็เหมือนเราอ่ะแบบพยายามจะทักฝรั่งที่เดินผ่าน
อ่าอ่าอ่า
ด้วยภาษาต่างๆเพื่อที่จะขายของเขาอันนี้ intention ก็น่าชัดเจนว่าตั้งใจจะขายของก็แหละเพราะถ้าเหยียดอะเขาคงไม่ซื้อของคุณหรอก
อ่า อ่า อ่าก็จริง
อ่า
ในฐานะที่เราเป็นคนเอเชียเป็นคนต่างชาติอ่ะเราเป็นคนไทยเนี่ยแหละเวลาเราเจอคนต่างชาติอ่ะ เขาต้องทักเรายังไงเราถึงจะรู้สึกว่า เอ้ยอันเนี้ยคือเขาเจตนาจะทักทายเราจริงๆไม่ได้มีเจตนาที่จะล้อเลียน
ก็จริงๆถ้าไม่รู้คุณก็ทัก hello ก็ได้ไง
อ่ะคนก็จะบอกอีกว่าทำไมต้องเป็นภาษาอังกฤษในเมื่อ คนจีนเนี่ยมีปริมาณ คนที่ใช้ภาษาจีนดีกว่าเมื่อเทียบกับสัดส่วนประชากรโลกอ่ะ เยอะกว่าคนใช้ภาษาอังกฤษอีกเอาอะไรมาวัดว่าต้องพูดว่า hello
แล้วคิดว่าภาษาอะไรมันควรจะเป็นภาษาที่เป็นภาษากลางอะมาตรฐานโลกที่คิดว่าคนทั่วไปจะเข้าใจได้มากที่สุด
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนหนูก็คงตอบว่าภาษาอังกฤษอะแหละแต่หลังจากที่เห็นดราม่าในช่วงนี้ความเห็นที่มันหลากหลายเริ่มสับสนละพูดตรงๆว่าถ้าทักมาหนีห่าวอ่ะนุชก็ไม่โอเคเหมือนกัน แต่ถ้าทักว่า hello ก็ไม่ได้ แล้วเราจะทักทายกันยังไง
ถ้าอย่างนั้นก็เกินไปแล้วแหละเอาจริงๆคือก็ต้องมองกลับกันว่าถ้าเราไปต่างประเทศโซนยุโรปก็ได้
อืมอืมอืม
ก็ถ้าคุณเลือกไปฝรั่งเศส
อ่า
ก็คงจะต้องพยายามรู้ว่าทักทายเป็นภาษาเขาอะยังไงเป็นสักคำสองคำขอบคุณสวัสดี
อ่า
รู้ไว้นิดหน่อยถ้าสุดท้ายไม้ตายไม่ได้จริงมันก็ต้องภาษาอังกฤษเพราะคุณคงไม่ไปสวัสดีเขาอะ
อ่า เอออันนี้เป็นความรู้นะคะสำหรับคนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศเนอะคือเวลาที่เราจะไปเที่ยวที่ไหนอะค่ะสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือ นอกจากศึกษาว่าที่พักไหนดีที่พักไหนถูกเที่ยวที่ไหนดีกินอะไรดีอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะต้องศึกษาไว้ก็คือในเรื่องของวัฒนธรรมเขาเราไม่ต้องรู้ลึกอะไรก็ได้ค่ะอย่างน้อยรู้ว่าภาษาเขาอะภาษาง่ายๆอะเวลาที่เราจะต้องการทักทายเรียกร้องความสนใจหรือจะซื้อของเขาเนี่ยสวัสดีขอบคุณลาก่อนราคาเท่าไหร่ถ้าเป็นไปได้ค่ะเราพูดได้หรือรู้เอาไว้คือรู้แค่ไม่กี่คำเนี่ยคุณจะใช้ชีวิตในประเทศนั้นง่ายขึ้นมาอีกเยอะเลยถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะทักทายคนต่างชาติยังไงอันแรกมาเลยก็คือว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ใช้ภาษาท้องถิ่นตรงนั้นแหละอันเนี้ยเขาจะไม่ถือว่าเหยียดอย่างเช่นถ้าเราไปญี่ปุ่นเราไปเจอฝรั่งหรือเราไปเจอใครคนญี่ปุ่นหรือไม่ญี่ปุ่นก็ได้แล้วเราไปทักทายว่าคอนนิจิวะนุชเชื่อว่าไม่มีใครโกรธ เอาจริงแหละประเด็นที่เราเจอกันอะเรามักจะเจอแบบ ความหมายว่าเหยียดอะคือการทักแบบ random guy random มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เราไม่รู้จักกัน เราแค่เดินผ่านกัน เขาแค่เราเห็นเอเชียเขาก็หนีห่าวใส่อันเนี้ย ตีเอาไว้ได้เลยส่วนตัวนุชนะนุชให้ 99.99%เลยคือเหยียด
อืม
คุณเคยเจอบริบทหนีห่าวไม่เหยียดบ้างไหมไม่เจอเนาะ
ถ้าจะไม่เจอก็ต้องมีคำต่ออย่างที่บอกก็ถ้าเกิดทำหน้างงๆแล้วเขายังถามว่าเออแบบ
อ่า
มาจากไหน
อ่าอ่าอ่า
หรือขอโทษนะแบบเออคุณเป็นคนชาติไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจได้ว่าคือตั้งใจคุยจริงๆคือโจทย์แรกก่อนว่าการทักทายมันคือการที่แสดงการอยากรู้จักอยากคุยด้วยหรืออยากจะช่วยเหลือ
อ่า อ่า อ่า
มันคงไม่มีใครเดินผ่านคนไม่รู้จักแล้วอยู่ทักสวัสดีแบบงงๆหรอกคุณเคยเดินบนรถไฟฟ้าคุณสวัสดีทุกคนเหรอมันก็ไม่ใช่
จริง
ถ้าคุณทักทายสวัสดีใครสักคนว่าคุณต้องการมี conversation ต่อ
อืมอืมอืม
ต้องการจะคุยต่ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ดูบริบทแค่นี้มันก็ตอบได้แล้วว่าไอ้คำที่พูดมาต่อให้เป็นภาษาอะไรก็ตามมันคือตั้งใจเพื่ออะไร
อ่า
อืม
เวลาส่วนตัวเวลาที่ไปต่างประเทศนะเวลาที่มีคนทักมาไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามซึ่งส่วนมากจะคือ hello แล้วมันก็มักจะตามด้วยภาษาที่เขามั่นใจว่าเขาน่าจะสื่อสารกับเราได้ซึ่งส่วนมากคือภาษาอังกฤษ คือนุชไม่ค่อยคิดนะว่าจะมีคนทักว่าหนีห่าว expect ว่าเขาจะพูดถ้านุชเป็นคนจีนจริงๆนะ แล้วนุชหันไปคุยภาษาจีนกับเขารู้ว่าเขาก็คงคุยกับเราไม่รู้เรื่องยกเว้นเขาเป็นภาษาจีนจริงๆอันนี้ก็อาจจะจริงอาจจะอยากลองใช้ภาษาอยากฝึกภาษา
อืม อืมเขาก็ต้องพูดได้มากกว่าคำว่าหนีห่าวไง
แต่ยังไม่เคยเจอ จริง
เอาง่ายๆแค่ถามว่าคุณเป็นคนจีนหรือเปล่าด้วยภาษาจีนเขาพูดได้หรือเปล่า
ก็จริง
อืมก็เหมือนหนีชื่อจงกัวเหลินมาอย่างเงี้ยคือถ้าคุณพูดอย่างนี้ได้ตอบว่าเอออันนี้สงสัยคุณมาก
ถ้า อ่า
advance แล้วว่าอยากจะลองฝึกภาษา
เออมีครั้งหนึ่งไอ้ทริปล่าสุดที่เพิ่งไปมาไปเจอคนเอเชียคู่หนึ่ง แล้วเขาคุยกันเป็นภาษาจีนตอนนั้นคุณทักเขาไปว่าอะไรนะหนีห่าวใช่ไหม
ไม่ไม่หนีห่าวก็คือถามเลยว่าเออแบบหนีชื่อจ้งกัวเหรินมาก็คือ
ไม่หนีห่าว หนีชื่อจงกัวเหลินก็คือถามว่าคุณเป็นคนจีนใช่ไหมเขาตอบมาว่า
เออ เออ ไม่ใช่ไต้หวัน
อันนี้คือเป็นความรู้ไว้ก่อนนะคือคนไต้หวันค่ะเขาจะไม่โอเคถ้าเราจะเรียกเขาว่าเป็นคนจีนถึงแม้ว่าเขาจะใช้ภาษาจีนเหมือนจีนแผ่นดินใหญ่ก็ตามนะ
ก็ถึงบอกว่าถ้ามันเป็นเกรียนจริงเราก็ควรจะให้ความรู้เขาหรือไม่เราก็ไม่ควรที่จะ accept ว่าเขาให้เกรียนอย่างนี้ต่อไปได้
มันเหนื่อยอ่ะคุณคือเวลาเจอเกลียนใส่อ่ะส่วนตัวนุชยอมรับว่านุชจะหูดับใส่แล้วก็เดินผ่านไปเลยคือไม่อยากยุ่งหรือบางทีถ้าวันไหนอารมณ์ดีหน่อยแล้วคนนั้นดู ไม่ได้ดูเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ดูเกลียนมากนะเราก็อาจจะหันไปพูดกับเขาว่า I'm not Chinese I'm from Thailand ส่วนมากก็นุชก็ไม่ค่อยพูดหรอกรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์เพราะเขาไม่ได้อยากจะคุยกับเราจริงๆอ่ะพอเราบอกว่า I'm not Chinese I'm not Chinese I'm Thailand อีกคนนึงเขาก็จะฮะ แบบทำหน้างงใส่อ่ะ แล้วก็จบบทสนทนาตรงนั้น
อืม
คือนุชก็ไม่คิดว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะทำตัวให้มันมีมารยาทหรือ educate มากขึ้นอ่ะ
คือถ้าเราไปเที่ยวก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องทำขนาดนั้นแหละแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดก่อนหน้าที่มันดราม่ามันคือเกิดที่ไทยไง
อันนั้นเกิดที่ไทยมันก็แรงแรงเกินไปถ้าบอกส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากโควิดด้วย
อืม อืมใช่เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือช่วงโควิดเนี่ยเขาก็จะมองว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่ปล่อยเชื้อไวรัสมา
อ่าอันนี้
ช่วงนั้นก็จะมีการเหยียด
ก็เห็นอยู่อ่า
ก็จะมีการเหยียดกันมากขึ้นซึ่งมันน่าจะลามมาถึงปัจจุบันส่วนหนึ่งด้วยว่าเขาไม่ค่อยโอเคเขาจะมองว่าเป็นพวกคนแบบ ตัวปัญหาทำให้
อ่า
ประเทศเขาวุ่นวายในช่วงนั้น
แต่จริงๆเคยเห็นคนบ่นข้อมูลแบบนี้มา นานแล้วนะนานกว่าช่วงโควิดคือไปเห็นในกระทู้ใน quora.com อ่ะ9 ปีที่แล้วเขาก็บ่นประเด็นเรื่องนี้กันนะ
คือสมัยก่อนเท่าที่เจอจะไม่ใช่หนีห่าวซะโดยตรงแต่จะเป็นการแกล้งพูดภาษาจีนงงๆเพื่อกวนตีนมากกว่า ก็เหมือนที่เคสในโคราชก็เป็นเรียกประโยโกะอะไรอย่างนั้นจะไม่ใช่เน้นคำเดียวว่าหนีห่าว
อืม อ่า เออแล้วนุกก็เห็นไอ้คลิปหนึ่งอ่ะ ไอ้ในคลิปหนึ่งในของสตรีมเมอร์เกาหลีอ่ะ อันนั้นเท่าที่ดูแล้วที่เขาทำเป็นซับไตเติลนะฝรั่งคนนั้นที่พูดอ่ะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนีห่าวแปลว่าอะไรเขาก็แค่ หนีห่าวมาเฉยๆคือแค่ก็บูลลี่อ่ะทำไมต้องเป็นจีนทำไมต้องเป็นหนีห่าวนุชส่วนตัวนุชคิดว่าเขาไม่ได้มีปัญหากับภาษาจีนแต่เขาเหมารวมเลยเขาเหมารวมว่าคนเอเชียไอ้ลิงเหลืองอะ Yellow Monkey เขาไม่สนหรอกว่าเราจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ไทยคือเขาไม่สนคือเขาเหมารวมเลยว่าอีพวกลิงเหลืองแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยด้วยความที่จำนวนคนใช้ภาษาจีนอะมันเยอะที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเหมือนโยนคำว่าหนีห่าวเหมือนโยนก้อนหินลงไปโอกาสที่จะไปโดนคนจีนอะโอกาสมันสูงกว่านุกก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะน่าจะเป็นสาเหตุนั้นมั้งที่ถึงต้องเป็นหนีห่าวแต่ก็อย่างที่คุณชัดว่าหลังจากโควิดอะ มันก็ยิ่งเฉพาะเจาะจงมากขึ้นอันนี้เริ่มเฉพาะเจาะจงไปทางประเทศจีนมากขึ้นละว่าเป็นประเทศที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแต่ก็มีคนไทยส่วนหนึ่งนะที่หลังจากเหตุการณ์ที่ช่วงนี้ดราม่าขึ้นมาแล้วเขาออกความเห็นว่าไม่เห็นจะเจออะไรเหยียดแบบนี้เลยส่วนตัวนุชคิดว่าเขาอาจจะไปต่างประเทศแบบในโซนที่อยู่เอเชียโอกาสที่จะเจอ คนผิวสีอื่นเนี่ยมาบูลลี่ว่าหนีห่าวเนี่ยโอกาสมันก็จะน้อยลงและหรือไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ๆแบบมากกว่า5คนขึ้นไปเนี่ยเดินกันไปเป็นกลุ่มเลยอันเนี้ยเชื่อว่าโอกาสที่จะถูก racist หรือบูลลี่ก็จะน้อยลงเพราะว่าเวลาที่คนเขาจะมาว่าเราหรือมาแกล้งเราเงี้ย เขาก็ต้องคิดแล้วแบบกูจะโดนลุมกระทืบหรือเปล่าแต่สำหรับนุชกับคุณฉัตรที่จะเวลาไปเที่ยวคือบอกเลยว่าเจอทุกครั้งเจอทุกทริปอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปกันแค่2คนเหมือนกับถ้ามีอะไรขึ้นมาคือเราก็ตัวเล็กกว่าเราก็สู้เขาไม่ได้แล้วเราก็เป็นคนไม่ใช่คนท้องถิ่นคือเขาวิ่งหนีเราก็วิ่งตามเขาไม่ได้อยู่ดี
แต่เรื่องไปกันห้าหกคนก็โดนได้อย่าลืมว่า
อ่า
เราอยู่ต่างประเทศอะต่อให้คนเยอะกว่าแล้วเราไปรุมเขาเราก็เสียเปรียบอยู่ดี
เข้าใจแต่แค่ว่าไอ้ chance ที่ไอ้ฝรั่งกินจะฝรั่งอีกแล้วเดี๋ยวก็มีคนบอกว่าฝรั่งคือการเหยียดอีกอันนี้ขอบอกก่อนเลยนะคะ เวลาที่คนไทยเรียกคนต่างชาติผิวขาวผมทองว่าฝรั่ง มันไม่ใช่คำเหยียดค่ะมันเป็นเหมือนชื่อเล่นมากกว่าอันนี้เรื่องนี้นุชกับคุณฉัตรความเห็นไม่ตรงกันนะคือนุชคิดว่ามาจากคำว่าฟรานซ์แล้วคนไทยก็เรียกฝรั่งเศสแล้วก็ย่อมาเป็นชื่อเล่นเหลือฝรั่งเฉยๆแต่คุณฉัตรคิดว่ามาจากคำว่า foreigner คนไทยออกเสียงคำว่า foreigner ไม่ถนัดก็เลยกลายเป็นฝรั่งไปถ้าบังเอิญมีคนต่างชาติเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะจะขอบอกเลยว่าเวลาที่คนไทยเรียกว่าฝรั่ง ไม่ใช่คำเหยียดค่ะอันนี้คนละเรื่องเลยนะคนละเรื่องกับการที่แบบตะโกนคำว่าหนีห่าวขึ้นมาลอยๆ
ก็เอาจริงๆถ้าเกิดจะอยู่เดินเดินบนถนนแล้วตะโกนเขาว่าฝรั่งเว้ยฝรั่งหันก็เหยียดอะไรเราไม่เคยไม่ค่อยยังไม่เคยเห็นที่คนไทยกล้าทำอย่างนั้นมากกว่าที่อยู่
อาจจะเป็นเพราะเราไม่เจอเราไม่ใช่คนต่างชาติเราเลยไม่เจอกับตัวมากกว่าคิดว่า
หรืออย่างอยู่สามล้อตะโกนเรียกฝรั่งฝรั่งให้มาขึ้นรถอย่างนั้นเหรอมันก็ไม่คุ้นนะเพราะเขาจะขายของเขาก็ต้องฝึกภาษาให้ได้อยู่ดี
เหมือนอีกเรื่องนึงเหมือนกันเหมือนเวลาล้อชื่อพ่อชื่อแม่มันก็แค่ชื่ออ่ะมันก็ไม่ใช่คำหยาบ ทำไมโกรธกันล่ะเพราะว่าเรารู้ว่า วัตถุประสงค์ของคนที่พูดอ่ะเขาตั้งใจที่จะยั่วยุเรามีอะไรจะสรุปปิดคลิปไหมคุณ
นึกไม่ออกเลย
กูไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย
ก็สรุปว่ายังไงก็ตามไม่ว่าจะคำว่าจะหนีห่าวหรือจะคำภาษาไหนก็ตามอ่ะมันก็อยู่ที่บริบทการใช้
อืม อืม
อย่างเคสที่เป็นดราม่าก็ชัดเจนแหละว่าเขา ตั้งใจบอกว่าไม่ใช่ racist โดยทั่วไปถ้าเกิดโดนคนค้านแบบนี้ก็ขอโทษก็จบกันไปแล้ว
เออ
แล้วโดยทั่วไปถ้าเราอยู่ต่างถิ่นอ่ะเราคงไม่กล้ากลางหรอกเราก็ต้องขอโทษเป็นธรรมดา
อืม อืม
แล้วก็แยกย้ายดีกว่าไม่อยากมีปัญหากันส่วนบริบทต่างประเทศก็แล้วแต่คนจะรับละกันแต่ว่าเอาจริงๆทุกคนรู้อยู่แก่ใจแหละว่าเขาเหยียดไม่เหยียด
ก็ที่มาของคลิปนี้เอาจริงๆหลักๆก็คือเราสองคนต้องการจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะว่าเราสองคนเนี่ยเวลาเจอทักว่าหนีห่าวในต่างประเทศเนี่ยเรารู้สึกยังไง